สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมณีเด้งอีกแล้วจ้า มาดูความวุ่นวายเนาะจ้าเนาะ ความวุ่นวายตอนเช้าๆก็สิพยายามบ่ถ่ายให้เห็นคนทำงานจ้า อย่ากินหัวอาหารกันพี่น้องเบิ่ง ถ้าได้กินนะ เดี๋ยวก็เงียบกริบเลย จ้ะ นี่เสียงดังมากตอนที่บ่ทันได้กินน่ะ ก็สิบ่อยากถ่ายไอ้คนงานหลายเนาะจ้าบ่อยากให้เราเห็นบ่อยากให้นั่นหลาย เบิ่ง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  จ้า เงียบกริบกันแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าว เงียบกริบเลย <laughs> พากันท้องกันอยู่จ้านี่ มื้อนี้ก็สาวใหม่สิบ่ได้เฮ็ดเนาะจ้าเนาะก็สิมีคนงานซอยแหน่พวกงานหนักๆจั่งซี้ ตุอ้วนผัวสาวใหม่ศรีเลาเฮ็ดบ่ได้จ้ะ ก็สิให้คนซอยแหน่จั่งซี้ อันนี้พ่อพันธุ์จ้า สองตัวใหญ่นี่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์สิมีสี่ตัวจ้าพี่น้อง สองตัวนี้เนาะ สองตัวนี้ แล้วก็สองตัวนี้ ก็สิอั่นเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุกปีจ้ะก็สิแบบก็สิจดไว้เนาะว่าเออตัวนี้เอา ปีนี้เอาตัวพ่อพันธุ์ตัวนี้ทับของตัวนี้จั่งซี้ แบบ แบบก็สิบ่ให้มันเป็น <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง <coughs> อั่นตื่นมาเสียงก็สิบ่ค่อยดีปานใด อืมบ่แม่นเรา คนงานบ่แม่นเราไปเอาอันหญ้าลงมาแล้วบ่ คนงานก็จะเป็นคนอันต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะก็สิคือไอ้คนบ้านเราไปเฮ็ดงานจั่งซี้หั้นนะ นะเราเอาหญ้าลงมาอีหลี เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเอาหญ้าลงมาตรงปล่องนี่ เสียงอะ เอ้า ไปปล่องนั่นแล้วอืคือมา ไปไล่ปล่องแท้ <laughs> มีซ่องมองนะจ๊ะเนาะมองทิมหญ้าลง อะคือบ่เอาลงมาอีกแล้วทีนี้ นี่จ้ะข้างบนนี่จ้ะ อ่า ลงมาแล้ว จะเป็นข้างบนโกดังนะจ๊ะเนาะ มันสิเป็นสามชั้นพี่น้อง ชั้นข้างล่างก็คือเอาเป็นห้องใต้ดินเนาะจ้ะเนาะเอาเอาไว้ใส่ขี้เขาจั่งซี้ เอาไว้ใส่ขี้เขาเฮ็ด แล้วเราก็จะเอาออกไปหว่านเป็นปุ๋ยทุกปี แล้วก็สิมีชั้นที่แกะอยู่จ้ะชั้นที่แกะอยู่ แล้วก็สิเป็นชั้นข้างบนก็สิเอาหญ้าเอาพวกอิหยังไว้จั่งซี้หั้นนะ เอาใหม่ศรีสิพาไปเบิ่งจ้ะโอเคส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวอั่นมื้อหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้าคลิปหน้า จั่งใดก็กดไลก์กดแชร์ฝากติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ